บทที่ห้า เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิ สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิส ทัสสาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตานังทัสสะนายังภิกขุสังฆจะอัฏฐโคจตุนังสุทวาสกายยิกายานังเทวนังเอตาทโหต อายะโขนะภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาต มหาตาภิกขุสังฆเตนะ สัทธิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันปนิตา โหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจายนูนะมยัมปิ เยนะภควตาเตนุปสังกเมยามะอุป สังกามิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามติ อัฏฐโคยาอัฏฐโคตาภควา อัฏฐโคเต เทวตา เสยถาปินามะพละวา ปุริโสสมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริยัง ปสาริตังวาพาหังสมิเถยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปารุ ปาตุระหังสุ อัฏฐโคตาเทวตาภควตังอภิเทวาเทวะ เอกมันตังอัต ถังสุเอกมันตังทิขโตเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายสมคตา อาคะมตัมหะอิมังสัมธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอป ราชิตังสังคันติอัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันระภิกขโววะสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมยังกุมะกังสุ สารถีวเนตานิคหิตวาอินทรีริ อินทรียานิรักขันติปันติตาติอัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปารีคังอินทคีลังโอหัจจมา เนชาเต จารันติสุทธาวิมาลาจักขุมาตาสุนันตา สุสูนาคาติอัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคเตคตาเส นะเตขมิสสันติอปา อปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตถโคภควตา ภิกขูอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปตาติโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปตาปฏิตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตธัมมาสัมพุทสัมมาสัมพุทธาเต สัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิ สันติ เยเสยยะถาปิไมหังเอต ระหิจะอาจักขิสามิภิกขเวเทวะ กายานังนามามิกิติยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทวิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรถะภา สิสามีติ เอวัมภควัน เอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโบจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภูมิตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปะหิตันตะสมาหิตาปุถุสีหาวะลีนาโลมหังสาภิ สัมพุโน อัทาตมนาสาพุทธา วิปสันนมะนาวิลา พินโยปัจจสเตยตวา วะเนกาปิละวัฏเว อโตอมันตยิสัตตาสาวเกสรเนระเต เทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโบ เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสปปาตุระหุญาณังอมนุสสา นะทัสนัง อเปเกตมะสตมัตทักขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา มะ ทัตทะสุง อเปเกนันทมัตทักขุงทิสาภกาภุกาอหุง ตัจจะสัพพังอภิญญายะอวิ วิวัก ขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเต เทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตติกิตตยัสสามิคิราหิอนุพุทธโส สัตตสาสหวยักขาภุมมากปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสิมติงวนัง ชะสะหัสสาหีมะเวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตราคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชขหิโกเวปุสลัสสะนิเวสนังพินโยนังตัสสะสหัสสังยะขานังปะ ปะยิรุ ปาสติ กุมพิโรราชขหิโกโสปคาสมิติงมนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตรัตโขปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะพะโบอินทมานามา มหพลา อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนังทักขิณจทิสังราชาวิรูโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะพะโบอิทธินามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจทิสาราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะพะโบอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัจจทิสังราชา กุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโบอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตะรัตโข ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทัลละ นามา ทันทัลละมานาอัตถังสุวะเนกปิละวัฏเว เตสังยามา เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสทา มายากุ เวนทุวิเวเกนทุ วิทูจะวิกุโทสหจันทนากะมะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัตโยจะเทวสูโตจะมาตลี จิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนยสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสา เอเตสัตเอเตจันเต จราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทนาอภิงกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ยะอถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัตสกากัมพลัสสตราอาคูปยาคาสหยาติภายาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเช สหสาท หารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตนะวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเสนามัง อภยันตถานาคราชานะมาสิสุปันนโนเขมมะกาสิพุทโธ สัต สัทหาหิ วาจาหิอุปัฏฐยันตรานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวิ ชิระหัตเถนะสุมัทธังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะมหาปหาราโทนะมุจีสหสตัจจะผลิปุตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุง ปาคะมุงสมโยธานิพัทพันทเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปตปตวีจะเตโยวายโย เตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวรุณาวารุณาเทวาโสโม จะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมานะอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงมนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะเทเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริคิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริคิตา นักขัตตานิปุริคิตวาอาคูมันทะ พลา อันทพลาหกาวสูนังวาสโบเสโถโสสกะสกโกปาคะปุริทโท ทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานะอภิกามุงภิกขุนังสิมติงวนัง อถาคูสหภูเทวาชลมัตขิสิคาริวะ อาริธกาจะโรชาจะอุมาบุพนิสาภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุอจุตราจะอเนชกาสุริเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิ ทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวานิโส โรหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนามานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเทคะ เวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปโมคขาอาคูเทวาวิจักขณา สมาสทามัตตาหา ระ คัจฉามิสกา จายสัสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมติงวนัง เขมิตาสุจิตายามารัตถกาจายสัสสิโน ลัมพิตากามะลามะเสถาโชตินามาจะ อาสวา นิมมานระติโนอาคูอัฏฐาคูปารนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมติงวนัง เสเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนาไม นามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจัจเจ สาธิสาสหะปวุทธชา ติมขีลัง โอคตินนะมะสาสนัง ทักเขโมตะ คตรังนาคังจันทวังอสิตาสิตา สุพรหมาปรมัตโตจะปุนตาอิทธมัตโตสหะสุนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรหมโลกามหาพรหม พิติทติ อุปปันโนชุตินมันโทพิสมากายโยยสัสสิโนยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกาวะ สวัตติโน เตสัจจมัชโตอาโคอาคา หาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภินกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มาระเสนาอภินกามิ ปัสสะตันกันหัสสะมันทยัง เอถะคัน หัทะพันธะทะ ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวา เรถะมาโวมุจจิตถะโจโกจินัง อิติ ตัทธะมเหเสโนกัณหเสนัง อเสสอเปสยิ ปานินาตระมะหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคอนะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตถิ สังกุตโย สังกุโทอัสสวะยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวิขิตวานะจักขุมาตโตอมันติตยิสัตตาสาวเกสรเนระเต มาระเสนะอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามะพายาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวเกเตชนะชเนสุติสุตาติ